ครับ สวัสดีครับผม ดีเดย์ ช่องดีเดย์ชาแนลเนาะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปฝนตกเนาะครับผม ฝนตกพรำๆ เนาะครับผม ไปไหนไม่ได้เนาะครับ ติดแหงกครับผม อันนี้ฝนตกแรงมากเนาะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของบ้านกกตูมเนาะครับผม บ้านกกตูมที่ดีเดย์อยู่เนาะครับผม บ้านพี่บ่าวนกเนาะครับผม อันนี้เราก็ว่าจะซื้อปลามาปล่อยนะครับผม เป็นหนองแล้วนะครับ ข้างหน้าบ้านเนาะครับผม <laughs> ครับผม เราจะไปหาปลามาปล่อยนะครับผม เราไม่ทำถนนแล้วครับผม ไม่ทำทางเข้าบ้านแล้วเนาะ เราจะขุดสระแทนเนาะครับผม อันนี้เมื่อเช้านี้ดีเดย์ก็ได้ปลูกต้นดอกดาวเรืองเนาะครับผม รอบแนวรั้วไอ้ต้นมะขามเนาะครับผม เดี๋ยวเรายังทำอะไรไม่ได้เนาะครับ รอให้ฝนหมดก่อนดีกว่าเนาะครับผม เพราะว่าเราสั่งหินปูนทรายมาก็จะติดแหงกอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็ฝนตกใส่ก็ละลายหายทิ้งไปเฉยๆเนาะครับผม อันนี้ก็เป็นสภาพรถของเราเนาะครับผม มันก็จะขาดดากเนาะครับผม นั่งลงก็จะเปียกดากเลยนะครับ ไปไหนไม่ได้เนาะครับผม เดี๋ยวเครื่องน็อกเนาะ อันนี้ก็จอดตากฝนอยู่ เอาขึ้นไม่ได้เนาะ มันเปื้อน เดี๋ยวดีเดย์จะจอดแอบๆ อยู่เนาะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวจะจัดสวนใหม่อีกรอบนึงเนาะครับผม ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรารอให้หมดหน้าฝนก่อนเนาะ เดี๋ยวโมดิฟายใหม่ทั้งหมดเลยเนาะครับผม เอาฝั่งนี้เนาะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดอกดาวเรืองทั้งหมดเลยเนาะครับผม จนถึงมุมนี้ มุมเสามุมนี้เนาะครับผม ตรงนี้เลยเนาะครับผม แล้วข้างหลังก็จะเป็นสวนผักเนาะครับผม อันนี้เป็นผ้าม่านนะครับผม <laughs> เนาะ เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาดอีกเยอะเนาะครับผม ฝั่งนี้ จากฝั่งนี้มา ดีเดย์ดูก่อนว่าจะทำอะไรต่อเนาะครับผม สำหรับไหเนาะครับ ไปไหนไม่ได้ก็เอาไว้ตรงนี้แหละเนาะครับผม แล้วค่อยคิดอีกรอบเนาะว่าจะทำอะไรกับไหดีครับผม เดี๋ยวเรามีอะไรเราจะอัปเดตให้หมดเลยนะครับผม ไอ้ตรงนี้ก็เริ่มจะรกอีกแล้วเนาะครับผม เนาะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ไม้แม่มุกตาปลูกไว้เนาะครับผม ไว้แพร่พันธุ์อีกต่อไปเนาะ ลองจะขยายออกเนาะครับผม เพราะว่าโครงการเราระยะยาวยาวครับผม ยาวทั้งยาวทั้งใหญ่เนาะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม มานั่งดูฝนตกพรำๆ กันดีกว่าเนาะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบเนาะครับผม โดยรอบสองเนาะ หน้าบ้านของพี่บ่าวนกกกอกเนาะครับผม เพิ่นให้อาศัยอยู่เนาะ อาศัยเช่าอยู่เนาะครับผม โดยแมงกะบี้ฟิล์มเนาะครับผม แมงกะบี้ฟิล์มเป็นคนเช่านะครับ ดีเดย์ก็เป็นคนเสนอหน้าอยู่นะครับผม <laughs> พูดหยอก พูดหยอกนะครับผม อันนี้แม่มุกตาเพิ่นปรุงน้ำยาเร่งรากเนาะครับผม เดี๋ยวดีเดย์จะไปรดตามต้นไม้เนาะที่ปลูกใหม่เนาะครับผม อันนี้ก็เป็นต้นพุทธเนาะครับ แม่มุกตาก็น่าจะพูดหลายรอบแล้วเนาะครับผม พุทธรักษาเนาะครับผม ฝั่งนี้ก็ว่าจะทำเป็นตั้งศาลขึ้นเนาะ ศาลพระภูมิเนาะครับผม แต่เราเดี๋ยวรอถูกหวยก่อนนะครับผม ถ้าเพิ่นไม่ให้หวยเราก็ไม่ทำเนาะครับผม ถ้าถูกหวยทำปุ๊บปั๊บเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นต้นลำไยนะครับ ลำไยอยู่หน้าบ้านเนาะ ลูกเบ้อเร่อเลยครับ เบ้อเริ่มเทิ่มเลย อร่อยด้วยเนาะครับผม เม็ดเล็กๆ เนาะครับผม เม็ดเล็กแต่เนื้อเยอะๆ เนาะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไหทองคำของดีเดย์เองเนาะครับผม เป็นไหเก่าของพี่นกนั่นแหละครับผม ดีเดย์เอามาเนาะครับผม สีเป็นสีทองเนาะครับผม เดี๋ยวจะตัดปากตรงนี้ออกเนาะครับผม ตัดปากแล้วเอาฝานี้สุบลงเนาะครับผม แล้วก็จะใช้ประโยชน์ได้เนาะครับผม ไหไปซื้อมาเนาะครับ มันแตกครับผม ก็เหลืออันนี้เหลือแค่ฝาเนาะครับ เราก็เอาฝาเก็บไว้ใช้ประโยชน์อย่างอื่น เดี๋ยวดีเดย์โมดิฟายใหม่อีกรอบเนาะครับผม ว่าจะทาสีลงไปอีกรอบหนึ่งเนาะครับผม ส่วนตัวน้อยนี่ก็เดินตามตูดต้อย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 นะครับผม เดินไปไหนก็ไปด้วยครับผม อันนี้ซุ้มนี้ก็ได้มาจากพี่นัทนะครับ พี่นัท พี่เพชรก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนาะครับ ที่กกอกเนาะครับผม เพิ่นใจดีให้ซุ้มมาเนาะ ดีเดย์ก็มาโมดิฟายใหม่ให้มันแข็งแรงกว่าเดิมเนาะครับผม เสริมนั่นเสริมนี่เข้าไป ยึดนั่นยึดนี่ไว้เนาะครับผม และอันนี้ก็โต๊ะเนาะครับผม ผู้ใหญ่ใจดีให้มาเหมือนกัน แล้วก็ตู้เย็นเนาะครับ ส่วนน้องตาบเหรอครับ น้องตาบก็นอนขอรออยู่นี่แหละครับผม อันนี้น้องตาบนอนขอรอนะครับผม กินข้าวอิ่มเมื่อกี้นะครับผม ก็ให้อาหารสุนัขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพิ่นก็พากันนอนนะครับผม อันนี้ก็มานอนอะไรอยู่ตรงนี้ครับผม ครับผม หมุนมาหมุนมาเนาะครับผม ร้านเรายังจะต้องตกแต่งอีกเยอะเนาะครับผม เพราะว่าดีเดย์ก็งบน้อยเนาะ ไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่เนาะครับ อันตรงข้างบนดีเดย์จะติดฝ้าอยู่นะครับผม แต่ว่าดีเดย์ไม่มีเงินที่จะไปซื้อฝ้าแขวนเนาะครับผม ดีเดย์เอาราง ไอ้ถาดไข่ครับผม ถาดไข่มา เดี๋ยวดีเดย์มาทำให้ดูเนาะครับผม ตอนทำเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกคลิปหน้าเนาะครับผม แต่ว่าตอนนี้เราสั่งรางไข่ไว้อยู่ครับผม สะสมไว้อยู่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้ว ดีเดย์ไปดูนะครับผม เราก็มาดูมุมสวยๆ ของต้นไม้มงคลกันดีกว่าเนาะครับผม อันนี้ก็มีต้นไม้หลากชนิดเนาะครับผม ทั้งหน้าบ้านทั้งข้างบ้านเนาะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวรั้วต้นดอกดาวเรืองเนาะครับ เดี๋ยวดีเดย์จะทำอีกหลายอย่างอยู่ครับผม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ขึ้นเนาะ เพราะหน้าฝน เดี๋ยวบางพืชบางชนิดเนาะครับ มันก็จะเปื่อยเนาะ มันไม่ชอบน้ำเนาะครับผม แต่พืชบางชนิดมันก็ชอบน้ำเนาะ เราก็ค่อยๆ ประดับประดาตกแต่งไปเรื่อยๆ เนาะครับผม จัดสวนสวยงามเนาะครับผม เอาง่ายๆ ประหยัดเนาะ ประหยัดงบประหยัดราคานะครับผม ยุคนี้ต้องประหยัดนะครับผม ไม่ประหยัดอดตายนะครับผม ฟุ่มเฟือยไปก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเนาะครับผม เราเอาไปของวัสดุเหลือใช้ของที่เพิ่นทิ้งกันเนี่ยแหละครับผม มาประยุกต์ใช้ใหม่เนาะครับผม ทำใหม่เนาะ อันนี้ดีเดย์ก็ว่าจะตัดครึ่งอยู่ แต่เรายังไม่มีลูกหมูเนาะ เดี๋ยวรอไปยืมเพิ่นครับผม ยืมอย่างเดียว เมื่อเช้านี้แม่พี่บ่าวนกเนาะครับผม ก็บอกให้เอาเสาตั้งขึ้น ดีเดย์ก็ว่ากะว่าจะเอาขึ้นอยู่แล้วครับผม เพราะว่าอันนี้จะทำเป็นแนวรั้วเนาะครับผม ดีเดย์เอามาเรียงไว้แล้วครับผม เดี๋ยวเอาขึ้นเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะครับ มันฝนตกมันเละครับผม เละตุ้มเป๊ะครับ ทำไปมันก็เละเหมือนเดิมเนาะครับผม เอาไว้ก่อนเนาะครับผม ถ้าหมดฝนเราทำได้เราค่อยทำเนาะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ อันนี้ดีเดย์ก็ว่าจะซ่อมใหม่แล้วเนี่ยครับผม ลมแรงมาก พัดอันนี้พังหมดเลยครับผม เดี๋ยวเอาไม้ที่รื้อออกจากไอ้โต๊ะชั้นวางของเนาะครับผม มาเสริมอีกเนาะ มันจะได้แน่นๆ หนาๆ เนาะครับผม เอาไว้เป็นแปลงเพาะชำเนาะครับผม ดีเดย์จะทำแปลงเพาะชำดอกดาวเรือง แล้วก็พันธุ์พืชไม้อีกหลายชนิดเนาะครับผม ฝั่งนี้นะ ที่ดีเดย์พูดไว้ว่าจะทำฝั่งนี้ไม่ทำแล้วครับผม เดี๋ยวเอาเป็นตรงที่ขึ้นไปเลยครับผม อันนี้ทำเป็นแปลงแปลงเดียวพอละครับผม เดี๋ยวรอมีงบก่อนเนาะครับผม เราค่อยทำไปเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปไหนเนาะครับผม เราก็จะอยู่นี่อีกยาวๆ ครับผม ตามชื่อโครงการเลยครับผม ระยะยาวๆ แล้วก็จะมีแนวรั้วเป็นต้นตะไคร้นะครับ ปลูกไว้กินนี่แหละครับผม ไม่ได้ทำอะไรเนาะครับผม ปลูกไว้กินเองเนาะครับผม จะได้ประหยัดประหยัดตังค์เนาะครับผม เอาไว้ไปใช้อย่างอื่นเนาะ เราทำพื้นที่ทุกที่ทุกทางให้มีราคา ให้มีนั้นเนาะ มันจะได้แบบดูแล้วดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับผม เพราะว่าตอนมาใหม่ๆ ก็รกมากครับผม รกจนแบบมองดูแล้วจะไปต่อยังไงเนาะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลย นี้ดีเดย์จะทำเป็นทางขึ้นบันไดเนาะครับผม เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆ ครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆ คือรถขายโอ่งนี่แหละครับผม อันนี้ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วเนาะครับผม มันเดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดเนาะครับผม ฝนเนาะ ก็น่าจะอีกทั้งวันละวันนี้ครับผม คงไปไหนไม่ได้อีกวันหนึ่งเนาะครับผม เราก็ไปไหนไม่ได้ เราก็ทำอยู่ที่บ้านนี่แหละครับ ถือโอกาสทำที่บ้านเลยเนาะครับผม แล้วก็มีต้นกล้วยเนาะครับผม ดีเดย์จะเอาลงหลุมอีกต้นหนึ่งเนาะครับผม เอาไว้กินเนาะ เวลาหิวเวลาอะไรพอประทังชีวิตเนาะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับ ฝนตกพรำๆ เนาะครับผม ดีเดย์ก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีเนาะครับ ที่สนับสนุนช่องดีเดย์ Channel เนาะครับผม ทุกท่านเนาะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้าชมให้กำลังใจช่องดีเดย์เนาะครับผม คอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับผม ดีเดย์ก็ขอขอบพระคุณครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ